ที่จังหวัดลพบุรีครับชาวไทยเชื้อสายมอญบางขันหมากซึ่งเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายมอญดั้งเดิมในจังหวัดลพบุรีจัดงานสืบสานประเพณีไทยรามัญเมืองละโว้นะครับเต็มไปด้วยกลิ่นอายวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นครับ ชาวไทยเชื้อสายมอญตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีครับร่วมสืบสานประเพณีไทยรามัญเมืองละโว้ปิดทองชักพระรูปเหมือนหลวงปู่ทอกรักที่วัดอัมพวันตำบลบางขันหมากกันอย่างสนุกสนานครับวัดอัมพวันร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลบางขันหมากสภาวัฒนธรรมตำบลบางขันหมาก และชาวตำบลบางขันหมากร่วมกันจัดงานขึ้นครับเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นประเพณีไทยรามัญเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนนะครับทั้งภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายพื้นบ้านที่ชาวไทยเชื้อสายมอญหรือว่าไทยรามัญบางขันหมากอนุรักษ์ไว้และจัดเป็นประเพณีท้องถิ่นมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับเช่นขบวนชักพระปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่ทอกรัก ทำบุญตักบาตรพระร้อยแข่งกีฬาพื้นบ้านงานมีวันนี้ 14 ตุลาคมวันสุดท้ายครับที่วัดอัมพวันตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ